ที่เกิดขึ้นนะผมเคยเรียนมาตลอดนะบอกสวรรคตไปแล้วนะฮะเรื่องของสมองตายผมเรียนไปแล้วมันไม่เป็นจริงอย่าไปเชื่อคำโกหกเหล่านั้นอย่าไปเชื่อคำโกหกของพวกที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขไอ้พวกนี้ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองให้ประเทศเป็นประชาธิปไตย พยายามใช้หลักวาทกรรม liar หรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็มาอัปเดตพระอาการของพระองค์ภานะครับหลังจากที่มีข่าวลือเกิดขึ้นอีกละ นะว่าพระองค์ภาตอนนี้ลุกขึ้นมาเสวยได้เรียบร้อยทุกอย่างดีขึ้น พระบรมวงศานุวงศ์ก็ไม่รู้สึกเครียดไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ในที่สุด หลังจากรักษาตัวในโรงพยาบาลเกือบ1 เดือน เนื่องจากโรคหัวใจกำเริบและนำไปสู่โรคหลอดเลือดสมอง วันนี้ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงมีพระพลานามัยดีขึ้นมาก จากแหล่งข่าวที่แยกจากบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กล่าวว่า พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงดีขึ้นมากด้วยมาตรการการรักษาที่ถูกต้องและทันท่วงทีของทีมแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์
ที่ผ่านมากระบวนการข่าวลือนะฮะเกิดขึ้นมาโดยตลอดนะข่าวลือว่าสวรรคตแล้วข่าวลือว่าสมองตายแล้วมาจากคนกลุ่มเดียวฮะ ทางนิวมีเดีย นะไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์เจียมธีรสกุลประวิน นะครับแล้วก็แอนดรูหรือสารพัดสารเพจนเป็นที่มาของการแถลงข่าวของสำนักพระราชวัง แถลงการออกมาถึง3ฉบับนะครับล่าสุด นะครับที่มีการแถลงข่าวตอนนี้คือพระอาการทรงตัวนะครับยังไม่ได้พระสติแต่อย่างใดแต่เริ่มมีข่าวโอ้ยทานอาหารได้แล้วตอนนี้ดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้แล้ว ประเด็นที่น่าสนใจคือจริงหรือไม่ ผมเรียนหุ้นส่วนฮะกระแสที่เกิดขึ้นนะผมเคยเรียนมาตลอดนะบอกสวรรคตไปแล้วนะฮะเรื่องของสมองตายผมเรียนไปแล้วมันไม่เป็นจริงอย่าไปเชื่อคำโกหกเหล่านั้นอย่าไปเชื่อคำโกหกของพวกที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขไอ้พวกนี้ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองให้ประเทศเป็นประชาธิปไตย พยายามใช้หลักวาทกรรม liar หรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง นะครับส่วนที่มี การปล่อยข่าวว่าพระอาการตอนนี้พระเสวยอาหารได้แล้วผมทราบว่า และคำยืนยันของสำนักพระราชวังที่มีการแถลงการฉบับที่3นะฮะก็ทราบว่า จนถึงเวลานี้นะครับยังคงไม่ได้พระสติ นะครับตอนนี้หัวใจนะครับข่าวดีที่ผมเรียนไปแล้วข่าวดีดีขึ้นหัวใจทำงานได้เองมากขึ้น นะครับเครื่องออกโมเอ็กโมเนี่ยที่ทำงานในการพยุงหัวใจเนี่ย อาจจะไม่ต้องใช้ละเขากำลังจะเตรียมเฟสออกแล้วนะฮะซึ่งกระบวนการในการรักษาเนี่ยตอนนี้เขาช่วยเครื่องช่วยหายใจเป็นการชั่วคราวนะครับแต่เครื่องช่วยหายใจก็รอเพื่อที่จะหัวใจรักษาตัวเองตอนนี้หัวใจมารักษาตัวเองได้ดีแหละกำลังเข้าสู่กระบวนการค่อยๆเฟดออกเฟดออกคือให้หัวใจทำงานเองพอหัวใจทำงานเองก็จะมารักษาส่วนอื่น ที่บกพร่อง นะครับโดยเฉพาะเส้นเลือดในสมองนะครับที่ต้องทำการรักษานี่คือหลักการรักษาทางการแพทย์ที่หมออธิบายผมฟัง แต่สถานการณ์จนถึงขณะนี้ว่าพระสติดีขึ้นแล้วพระอาการดีขึ้นแล้วนะมีสติ สามารถที่จะทานอาหารได้แล้ว ผมถามหมอแล้วยังไม่มี <laughs> ยังไม่มียังไม่ทราบและยังไม่มีการแถลงการของสำนักพระราชวัง นะครับอย่างไรก็ตามผมจะนำเรื่องราวที่เป็นความจริงพยายามค้นหาความจริงมานำเสนอและยึดหลักแถลงการของสำนักพระราชวังเป็นสำคัญ นะครับข่าวลือที่เกิดขึ้นผมก็จะนำมาอธิบายอธิบายอธิบายอันไหนเป็นข่าวจริงอันไหนเป็นข่าวลวง นะครับอันไหนเชื่อถือได้อันไหนเชื่อไม่ได้โดยต้องยึดหลัก นะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ใช้หลักวาทกรรมที่ชื่อว่าพึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน